สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงโชคลาภของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียนะครับในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2563 นี้คุณจะมีโชคมีลาภจากสิ่งอะไรบ้างเราสามารถวิเคราะห์ได้ตามหลักของดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าว่าคุณที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้าเนี่ยคุณจะซื้อเลขอะไรหรือแนวทางแบบไหนหรือจะซื้อเลขที่มันอยู่ใกล้ตัว คือเลขเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรวันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียช่วงที่ผ่านมาคุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับมันทำให้คุณในช่วงเวลานี้อยู่ไม่ติดที่หรือจิตใจอาจจะไม่ได้นิ่งนะครับมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำมีเรื่องให้กังวลใจอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าสตอรี่ในช่วงเวลานี้ของคุณมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แต่สิ่งสำคัญตอนนี้สิ่งที่คุณทำอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยมันยังโอเคอยู่แต่หลังจากพ้นวันที่ 16 มีนาไปแล้วอันนี้คุณก็ต้องเบรกหรือต้องชะลอไว้ก่อนนะครับเพราะไม่แน่ว่ามันทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักหรือทำแล้วอาจจะมีเรื่องขาดทุนไม่ได้กำไรหรือทำแล้วอาจจะไม่ได้ประโยชน์อย่างที่ตนเองต้องการก็ได้นะครับเอาละเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงโชคลาภเลยว่าดวงโชคลาภของคุณเนี่ยในงวดวันที่ 16 มีนาคมเนี่ยโอกาสที่จะซื้อ โอกาสที่จะถูกโอกาสที่จะเสี่ยงมีแนวทางไหนบ้างอาจารย์อยากจะวิเคราะห์ไว้อย่างนี้ครับ2แนวทางแนวทางแรกก็คือถ้าคุณอยากจะเสี่ยงโชคแล้วก็ได้รางวี่รางวัลนะครับสิ่งหนึ่งคือคุณซื้อเลขใกล้ตัวของตัวเองเลยเลขใกล้ตัวหมายถึงว่าเลขอายุของคุณเลขพ.ศ.เกิดของคุณเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณหรือแม้เลขกท.รถของคุณก็ได้ฉะนั้นเลขที่มันอยู่ใกล้ตัวคุณมันก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกก็คือวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดนะครับเลขท้ายบัตรประชาชนหรือแม้กระทั่ง เลขกท.รถถ้าคุณมีรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องรถเก๋งรถกระบะรถอะไรก็แล้วแต่รถ10ล้อ6ล้อก็ได้ลอง แนะลองเลือกมาสักเลขหนึ่งถ้าคุณมีรถหลายคันก็ลองเลขที่คุณชอบขับอ่ะหรือเวลาที่คุณขับเนี่ยมันชอบอยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลามีเวลาให้กับรถคันนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองซื้อสิ่งที่มันเป็นแนวทางเป็นแบบนี้ดูไม่แน่นะครับมีโอกาสที่จะได้รางวัลก็ได้หรือแนวทางที่2ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของตรงนี้แล้วเนี่ยให้คุณไปซื้อเลขที่อยู่อาศัยของคุณเลยบางคนอยู่บ้านก็ซื้อเลขที่บ้านบางคนอยู่คอนโดก็ซื้อเลขห้องเลขคอนโดก็ได้หรือบางคนเช่าห้องมันอาจจะเป็นห้องห้องนี้ห้องนั้นมันมีตัวเลขอยู่แล้วคุณก็ซื้อเลขห้องได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรฉะนั้น2แนวทางที่อาจารย์อยากจะวิเคราะห์ไว้ก็คือซื้อเลขใกล้ตัวคุณนะครับเลขบัตรเลขท้าย เลขวันเกิดเลขพ.ศ.เกิดก็ได้หรือช่องทางที่2คือเลขที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นตึกเป็นห้องเช่าบ้านเช่าได้หมดนะครับไม่เอาเลขที่เราอยู่ในทะเบียนบ้านของตัวเองนะเอาเลขที่เราอยู่อาศัยหลับนอนเนี่ยหรือใช้ชีวิต อยู่กับตรงเนี้ยอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่ ใกล้ชิดเราหรือเป็นเลขมงคลสำหรับตัวของเราก็ได้นะครับเอาล่ะเลขผ่านไปแล้วนะครับทีนี้ โทษทีแนวทางผ่านไปแล้วตอนนี้เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขบ้างว่าตัวเลขสำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้าแบบเราเนี่ยจะมีเลขอะไรแล้วเลขนั้นเราชอบหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเลขที่ดีเราลองเลือกมาเล่นมาเสี่ยงนะครับมีโอกาสที่จะออกเลขเหล่านั้นด้วยเช่นกันนะครับเลขที่อาจารย์ให้ไว้มีอยู่4ตัวดังต่อไปนี้นะครับ ตัวแรกคือดาวพุธ ดาวพุธในทางโหราศาสตร์ก็คือเลข4นะครับถือว่ามีโอกาสที่จะออกเลข4มาเหมือนกันนะครับตัวที่2นั่นก็คือดาวพฤหัสซึ่งก็แทนเลข5นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่3นั่นก็คือดาวอังคารซึ่งก็แทนเลข3ตัวของมันเองก็คือแทนเลข3นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่4นั่นก็คือดาวจันทร์ซึ่งก็แทนหมายเลข2นะครับฉะนั้นสรุป4ตัวท้ายที่อาจารย์วิเคราะห์ไว้สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียหรือปีม้ามีเลขดังต่อไปนี้เลข4เลข5เลข3แล้วก็เลข2ทวนนะครับเลข4เลข5เลข3แล้วก็เลข2หลังจากวิเคราะห์แล้วอาจารย์ก็ทำเป็นแบ่งเป็น3ตัว3ตัวท้ายนะครับ มีอยู่3ชุด3ชุดมีเลขดังต่อไปนี้นะครับเลขชุดแรกก็คือเลข4 5 3ทวนนะครับ4 5 3นะครับเลข ชุดต่อมานั่นก็คือเลข 4 5 2 4 5 2 นะครับแล้วก็เลขตัวต่อมาก็คือเลข 3 2 4 3 2 4 นะครับเอาล่ะอาจารย์ขอสรุปเลขท้าย3ตัวที่จะเอาไปเสี่ยงโชคดูนั่นก็คือเลข 4 5 3 4 5 2 แล้วก็ 3 2 4 นะครับลองดูนะเลขนี้อาจจะมีโอกาสออกเหมือนกันจะโต๊ะจะเต็งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวอาจารย์วิเคราะห์ไว้มีอยู่6คู่6คู่มีเลขอะไรบ้างเราไปติดตามกันเลยคู่แรกนั่นก็คือเลข4 5นะครับ4 5รวมกันเป็น9เลขสวยมากนะครับ คู่ต่อมานั่นก็คือเลข4 3นะครับ4 3เลขคู่ต่อมานั่นก็คือเลข4 2นะครับเป็นคู่มิตร4 2เลขสวยเลยนะครับ เลขคู่ต่อมานั่นก็คือเลข5 3นะครับ5 3คู่สมพลนะครับเลขตัวต่อมาก็คือเลข3 2นะครับเลขตัวสุดท้ายเลยนั่นก็คือเลข5 2นะครับขออนุญาตทวนเลขท้าย2ตัวให้ คนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียให้เข้าใจอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอสรุปเลขท้าย2ตัวดังต่อไปนี้นั่นก็คือเลข4 5 4 3 4 2 5 3 3 2แล้วก็เลข52นะครับเอาล่ะก็ทั้งเลขท้าย3ตัวทั้งเลขท้าย2ตัวอาจารย์ก็วิเคราะห์ไปหมดแล้วตามแนวทางหรือตามลักษณะของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะเมียถ้าคุณซื้อในเลขเหล่านี้แนวทางเป็นแบบนี้โอกาสที่จะถูกโอกาสที่จะได้รางวัลก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเอาล่ะท้ายนี้แล้วท่านใดที่ชมคลิปของอาจารย์ในครั้งนี้แล้วรู้สึกอยากจะให้กำลังใจหรืออยากจะ
อัลฟ่าเป็นโลก
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เพื่อนหรือให้คนที่ติดตามเราได้รับรู้เหมือนเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับและการกดกระดิ่งก็ต้องกดอีกหนึ่งครั้งเพราะมันจะมีกระดิ่งด้านบนสุดแล้วก็มีขีดซ้ายมีขีดขวาอย่าลืมกดตัวนี้ด้วยอย่างน้อยเวลาที่อาจารย์อัปโหลดลง You Tube นะครับท่านก็จะสามารถที่จะได้รับคำเตือนนะครับจากโทรศัพท์มือถือนะครับจะได้ชมคลิปนะครับแล้วก็วิเคราะห์ดวงได้อย่างทันเหตุการณ์เพราะอาจารย์จะ ลงคลิปไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย5วัน3วันแล้วแต่ความขยันนะครับก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับรู้ก่อนใครนะครับแต่ถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงนะครับอยากจะรู้ในเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องอื่นให้เราต้องกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญงานอย่างหนึ่งเลยทีเดียวเรื่องการงานก็ถือว่าเป็นเรื่อง สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเพราะหลายๆคนตอนนี้กังวลถามว่าจะต้องมีเกณฑ์ตกงานไหมออกจากงานไหมหรือต้องโดนยื่นซองคงซองขาวหรือเปล่าเพราะภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีหลายๆบริษัทก็อาจจะต้องเลิกออฟคนหรือไม่ก็หยุดการผลิตหยุดการเดินงานก็อาจจะ กังวลใจว่าถ้าตกงานแล้วจะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักบางคนอาจจะซีเรียสวิตกกังวลในเรื่องนี้ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ดูดวงเพื่อจะหาคำตอบและก็ช่วยกันแก้ไขในสิ่งที่คุณกังวลใจนะครับคุณสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้ที่หมายเลข 061-548-5505 ทวนนะครับ 061-548-5505 อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 095-7050163 095-7050163 นะครับ คำตอบคำทำนายรับรองว่าละเอียดและแม่นยำ ชัดเจนการันตีแน่นอนนะครับมีค่าครูด้วยนะครับแต่รับรองว่าไม่ราคาไม่แพงอย่างแน่นอนด้วยประสบการณ์นานหลายสิบปีนะครับอย่างน้อยก็เกือบ20 ปีเห็นจะได้นะครับท่านใดที่ชมคลิปของอาจารย์ในครั้งนี้แล้วอาจารย์ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองมีทรัพย์ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยทีเดียวและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ